สิ้นสุดการรอคอยกับห้องใหม่ของ Theater House ห้อง Golf Simulator เพราะความต้องการของลูกค้าที่หลากหลาย จึงเกิดเป็นไอเดียในการทำห้องนี้ขึ้นมา โดยการตกแต่งภายในถูกออกแบบมาให้เหมือนกับสนามกอล์ฟจริง ๆ โดยห้องนี้มีฟังก์ชันที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นตัวจอรุ่นพิเศษของ Theater House ซึ่งมีที่แรกในประเทศไทย สามารถรับแรงกระแทกได้ดี อีกหนึ่งความพิเศษของตัวจอคือเสียงสามารถทะลุผ่านได้ทำให้เราเพลิดเพลินไปกับการดูหนังดูซีรีส์ผ่านทางช่องทางสตรีมมิ่งต่างๆ อีกทั้งห้องนี้ยังสามารถเล่นเกมได้ ร้องคาราโอเกะ ฟังเพลง ดูคอนเสิร์ตออนไลน์ ปาร์ตี้กับเพื่อนและครอบครัว Theater House รวมฟังก์ชันทั้งหมดไว้ในห้องเดียว สำหรับใครที่อยากทดลองฟัง มาได้แล้ววันนี้ที่ Showroom Theater House